กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิลัยให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันครับในคลิปนี้นะครับ ได้มาแล้วใหม่ๆสดๆกันนะครับ น้องเมญ่านะครับได้ส่งมาให้แล้วนะครับตัวเลขแนวทางนะครับชุดจับคู่ ล่างอย่างเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกันตรงๆนะครับ28นะครับ28นะครับ แนวทาง16สิงหาคม 2567นะครับ ก็คือแนวทางตัวเลขนะครับวิ่ง2กับ3นะครับ เลขวิ่งน้องเมญ่าเด่นมา2แนวทางเข้าตัวกันนะครับก็คือ28นะครับ นี่คือ ตัวเลขแนวทางชุดจับคู่ของน้องเมญ่างวดที่ผ่านมา งวดนี้นะครับ เลขติดล่างน้องเมญ่าก็ได้ปล่อยมาแล้วนะครับนั่นก็คือ นะครับ1กันยายน 2567 ติดล่างนะครับงวดนี้น้องเมญ่าได้มาคือ378 378ครับมื้อนี้มาเข้ามาได้ ชุดจับคู่มานะครับเข้ามาเบิ่งชุดจับคู่น้ำกันนะครับนี่คือเป็นเลขติดของน้องเมญ่านะครับก็ปล่อยต่องวดไปแล้ว ครับมื้อนี้เข้ามาเบิ่ง ชุดจับคู่ล่างนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังแรงใจน้องเมญ่านำนะครับ แล้วก็ให้ทางแอดวิไลนำนะครับเพื่อมีกำลังแรงใจหาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กันเอาครับตอนนี้แนวทางกับแต่ละสำนักเริ่มส่งทยอยมานะครับบ่ว่าจะเป็นดับล่างพ่อกล้วย แน่นะครับดับบนพ่อกล้วยแล้วก็ชุดเลขเกิด ชุดเลขเกิดชุดล่างปล่อยไปแล้วนะครับของพ่อกล้วยยังจะคงจะเป็น ชุดเลขเกิดชุดบนแล้วก็ดับบนนะครับ เขามาติดตามกัน ครับตอนนี้ก็ทางแอดวิไลนะครับก็ มาทำคลิปอยู่ในห้องเพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่า ลูกหลานนะครับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับมาเล่นอยู่ที่ศาลา กลางบ้านนะครับศาลาประชาคมหลาย บ่สามารถที่จะบันทึกเทปอยู่ข้างนอกได้ เพราะว่าย่าน FC คุณพ่อคุณแม่รบกวนเสียง ลูกหลานมาเล่นนะครับถือว่ามาหลายนะครับเป็น10เป็น20คนเลย นะครับก็เลยต้องมาทำคลิปในห้องนะครับ ครับสำหรับตัวเลขน้องเมญ่านะครับชุดล่างจับคู่มือนี้นะครับ เข้ามาเบิ่งน้ำกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น นะครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เลขติดล่างน้องเมญ่านะครับคือ378มือนี่ ชุดล่างน้องเมญ่าจะวิ่งมากกับอย่างนะครับมาเบิ่งน้ำกัน ประเดิมเริ่มนะครับเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อน เลขวิ่งนะครับ วิ่งล่างนะครับ ย้ำว่าเป็น ล่างเด้อครับ FC แนวทางของน้องเมญ่านะครับ ติดเลขติดนะครับ378เลขวิ่ง นะครับเลขวิ่งวันนี้ น้องเมญ่าได้มา ที่3กับ8นะครับ3กับ8นี่คือเลขวิ่งนะครับมาเบิ่งสุดจับคู่กัน เลขติดมี378ชุดจับคู่ครับมาเบิ่งกันเลยนะครับชุดจับคู่ มีทั้งบัดนะครับมีทั้งตัวกันก็จะประมาณอยู่8ชุดพอดี เริ่มจากคู่แรกครับ83คู่ที่2ครับ18คู่ที่3ครับ31คู่ต่อไปครับ71คู่ต่อไปครับ89คู่ต่อไปครับ86ตัวกันครับมี2ตัวนะครับตัวกัน น้องไม่อยากกันไปที่ ตัวกัน น้องไม่อยากกันไปที่87นี่คือตัวกันนะครับ87แล้วก็73งวดที่ผ่านมาน้องไม่อยากกันมา2คู่คือกันนะครับ งวดที่ผ่านมาน้องไม่อยากกันมาคือ28กับ83แตก28ตรงๆชุดล่างนะครับ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้นะครับพิจารณานะครับฝากตอนกันตัวเลขแนวทางครับของน้องเมญ่าชุดจับคู่ล่างนะครับ มาเบิ่งเลขวิ่งมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน งวดนี้นะครับน้องเมญ่า เลขวิ่งนะครับ วงกลมไปที่8นะครับ วงกลมไปที่8เด้อครับเนี่ย วงกลมไปที่8วิ่ง3กับ8วงกลมไปที่8ชุดจับคู่ครับมี 8 3 1 8 3 1 7 1 8 9 8 6น้องเมญ่าเน้นย้ำมาให้2คู่นะครับ คู่แรกครับ เบิ่งตัวเน้นย้ำของน้องเลย คู่แรกคือ 83 คู่ที่2น้องเมญ่าวงกลมไปที่89อย่าลืมนะครับงวดที่ผ่านมาแตกตัวกัน งวดนี้น้องเมญ่าก็มั่นใจคือกันครับว่าแนวทางของเพิ่นจะเดินต่อเนื่องนะครับ นี่คือเลขติดนะครับเอาเลขติดให้เบิ่งอีกรอบนึง ติดล่างมี378นะครับติดล่างมี378นะครับสุดจับคู่มา อันนี้งวดที่ผ่านมาเข้าตัวกัน28ตรงๆนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมา ก็ถือว่าน่าติดตามอีกสำนักหนึ่งนะครับแนวทางของน้องเมญ่านะครับ เอาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับฝากตอนกัน83 18 31 71 89 86กันไปที่87 73ตัวเน้นย้ำนะครับก็คือ83กับ89พิจารณามักชอบนะครับแคปหน้าจอ เอาครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อให้ FC ท่านสองเข้าได้ฮู้ได้เห็นนำกัน สำหรับตัวเลขแนวทางครับชุดจับคู่น้องเมญ่า สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากไล่ FC คุณพ่อคุณแม่กันไป1 กันยายน 2567ได้มีเฮกัน กับตัวเลขแนวทางของน้องเมญ่า ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ